หลังรัฐบาลยืนยันไม่ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ และเดินหน้าเตรียมตั้งกรรมการเจรจาหรือ เจ ที ซี เพื่อแบ่งปันผลประโยชน์ระหว่างไทยกัมพูชาในพื้นที่ทับซ้อน ล่าสุด ปมความสัมพันธ์และผลประโยชน์ระหว่างนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยและสมเด็จฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเริ่มมีการหยิบยกขึ้นมาอีกครั้งในปัจจุบัน ต่อปมร้อนดังกล่าวพลเอกจุมพลลุมพิกานนท์กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการนโยบายรักษาผลประโยชน์แห่งชาติทางทะเลซึ่งคร่ำหวอดในกฎหมายทางทะเลมากว่า ยี่สิบ ปีเล่าให้ฟังถึงประวัติศาสตร์การจัดการพื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยและมาเลเซียเชื่อในกระบวนการเจรจาที่มีขึ้นระหว่างกัมพูชาและไทยในอนาคตผ่านกรรมการ เจ ที ซี ก็จะไม่ต่างกัน
ฮุเซนออนนะนายกรัฐมนตรีมาเลเซียกับท่านเกรียงศักดิ์ชมานันท์นะเจรจาเป้งปีสองสองกว่าจะเอาน้ำมันขึ้นได้โชติช่วงชวานนายกเปรมไปเปิด สี่สี่แปด ครับ ยี่สิบหก ปี
พลเรือเอกจุมพลชี้ว่าในกระบวนการเจรจายังเต็มไปด้วยขั้นตอนต่างๆมากมายเพราะเมื่อเจรจาได้แต่ละฝ่ายก็ต้องนำผลที่ได้ไปเสนอต่อฝ่ายของตนเองเช่นสำหรับประเทศไทย
สิทธิ์จะอภิปรายตอบข้อซัก
รัฐธรรมนูญก็ระบุชัด ข้อตกลง
เพราะเมื่อพี่น้องมีความเข้มแข็งค่ะ
ต้องนำมาขออนุมัติต่อรัฐสภา
ไม่มีความกังวลถึงการเพิ่มประสิทธิภาพของระบบราชการแล้วก็
และเมื่อสภาอนุมัติ ก็ต้องนำไปตราเป็นพระราชบัญญัติ
ลดขนาดรัฐ
ยังไม่รวมกระบวนการให้สัมปทานซึ่งจะต้องแตกออกอีกหลายขั้นตอน และจากประสบการณ์ที่ผ่านมาการเจรจาไม่เคยจบในครั้งเดียวจึงเชื่อต้องใช้เวลาอีกยาวนานส่วนตัวไม่กังวลต่อการตั้งประเด็นความห่วงใยของผู้คัดค้าน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ว่าจะเอื้อประโยชน์ต่อนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและสมเด็จฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาที่มีการหยิบยกขึ้นมาในปัจจุบัน ส่วนข้อกังวลทักษิณฮุนเซนท่านเชื่อว่ามีกระบวนการหมดอยู่แล้ว ที่จะตรวจสอบได้
ถูกต้องครับ ดูได้ไม่ได้เป็นหน้าที่เราครับผมผมตอบแทนไม่ได้หรอกนะไอ้ความลึกลับซับซ้อนเป็นบทเรียนที่เคยเกิดขึ้นในหลายกรณีนะครับผมขออนุญาตไม่เอื้อนเอ่ยว่าเป็นชื่อใครอย่างไรทุกคนนะผมก็ตอบไม่ได้ว่าถึงเวลานั้นฮุนเซนตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ ท่านทักษิณอายุเท่าไหร่แล้วท่านหยิบยกมาผมบอกอาจจะเป็นคนอื่นๆที่เข้ามาต่ออีกมันจะเกิดขึ้นผมตอบไม่ได้หรอกว่ามันจะเจรจาเสร็จเมื่อไหร่และถึงเวลานั้นเนี่ยที่ผู้ผู้มีอำนาจนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ผมถึงบอกว่าใครก็แล้วแต่ที่มาเป็นผู้อำนาจเหนือกว่าการ ตกลงในเรื่องผลประโยชน์ของชาติเนี่ยครับอันนี้ก็เราต้องช่วยกันกำกับติดตามดูแลในทุกประเด็นที่เราสามารถที่จะให้ความรู้กับประชาชนและช่วยกันนะครับกำกับดูแลเรื่องนี้ให้เป็นระบบ
พลเรือเอกจุมพลแนะด้วยว่าจากนี้การตรวจสอบควรเริ่มจากรายชื่อคณะกรรมการที่รัฐบาลจะตั้งขึ้นว่ามีความน่าเชื่อถือหรือไม่และเมื่อได้กรรมการแล้วหากประชาชนมีข้อมูลหรือข้อกังวลที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติก็ควรมอบให้คณะกรรมการขณะนักการเมืองควรรอขั้นตอนการตรวจสอบในสภา ยอมรับกังวลการนำข้อมูลออกมาเผยแพร่ผ่านสาธารณะหรือสื่อรายวันอาจไม่เป็นผลดีต่อการทำงานของคณะกรรมการซึ่งกำลังจะเข้าไปรักษาผลประโยชน์ของชาติบ้านเมือง
เป็นความเสียเปรียบ เราเห็นเขาเห็นไพ่เราหมดอย่างเงี้ยนะครับถามว่าเราได้เปรียบหรือเสียเปรียบอะไรสำหรับผู้เจรจาถูกไหมครับนี่คือสิ่งที่น่าห่วงสำหรับบ้านเรานะประชาธิปไตยก็ต้องมีขีดเส้นความพอดีว่าถ้าเราจะรักษาผลประโยชน์ชาติก็ขอให้ความไว้วางใจกับคนที่จะถูกมอบหมายไปดำเนินการได้เขามีไพ่ในมือที่อยู่แล้วไม่มีใครแอบมองให้เขาปรากฏที่เราไป เหมือนเล่นแบร์ครับตอนเหมือนเล่นแบร์
จากนี้ไปชื่อของเกาะกูดและปมผลประโยชน์ทางทะเลคงถูกยกขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆหลังรัฐบาลยืนยันเดินหน้าตั้งกรรมการ เจ ที ซี เพื่อแบ่งปันผลประโยชน์ทางทะเลกับกัมพูชาท่ามกลางความท้าทายของคนไทยทุกคนถึงความพอดีของการรักษาผลประโยชน์ของชาติที่ต้องเป็นไปอย่างสมบูรณ์พอดีเพื่อไม่ให้บานปลายกลายเป็นปมร้อนจนกระทบความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา suwit mingmol สำนักข่าวไทยอสมทรายงาน